นี่นะครับที่โรงแรมโนโวเทล มีบอร์ดอันนี้อยู่ แล้วขึ้นป้ายว่า Are you from this world เรามาจากไทยแลนด์นะครับ เราก็ต้องไป หยิบ เข็มหมุดมาหนึ่งอัน เข็มหมุดมาหนึ่งอัน เอาสีอะไรดี เอาสีแดงแล้วกันสีแดง อ่า แล้วก็เดินไปหาประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ตรงไหน ตรงนี้ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้โอ้ยคนมาจากภาคกลางเยอะเลยภาคใต้ไม่ค่อยมาเลย เรามาจากประจวบคีรีขันธ์นี่ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย ได้มาปักหมุดที่เยอรมันแล้ว